สวัสดีครับ ผมอาจารย์ศตพลนะครับ เชี่ยวชาญด้านการนำเข้าสินค้าจากจีนครับ ใครที่ไม่เคยติดตามดูรายการของผม โปรดกดกระดิ่ง และกด Subscribe เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับการตลาดในเมืองจีนนะครับ สวัสดีครับ ผมยังอยู่ในเมืองกวางโจวนะครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งตลาดสำคัญนะครับ ที่สาวๆ หรือว่าคนที่ทำธุรกิจเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือตลาดไป๋หม่านั่นเองนะครับ ตลาดไป๋หม่าก็อยู่ในย่านการค้าสำคัญของประเทศจีนก็คืออยู่ที่เมืองกวางโจวนั่นเองนะครับ อันนี้ก็พาคณะนะครับไปดูงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับความงามแฟชั่นทั้งหลายนะครับ ก็คือสินค้า gift shop เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะครับ แต่ว่าที่นี่ก็จะเน้นเรื่องของเสื้อผ้าแฟชั่นเป็นหลักนะครับ ก็มีทั้งหมด หก ชั้นด้วยกัน ราคาไม่แพงครับ ดังตัวอย่างเนี่ยคุณคิดว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ดีไซน์สไตล์หรูแบบนี้นะครับ มาเฉลยกันว่าเสื้อผ้าชุดแสกสวยๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ หนึ่งตัวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หยวนก็คือประมาณ ห้าร้อยห้าสิบสอง บาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่าง แล้วนอกจากนั้นที่นี่มีสไตล์การขายที่แปลกนะครับ เขาไม่ใช่หุ่นนะครับ เขาจะใช้นางแบบหรือพนักงานขายจริงๆเลย ในการใส่เป็นหุ่นนางแบบ ฉะนั้นเราก็จะเห็นครับเวลาเดินเหมือนคนเยอะเต็มร้านไปหมดเลย ที่แท้จริงแล้วก็คือนางแบบนั่นเอง สรุปนะครับ นี่คือแหล่งของการซื้อสินค้าเสื้อผ้าเพื่อนำเข้ามาขาย มีทั้งแบบรายตัวและรายเหมากิโล นี่คืออีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจครับ